มันมีอะไรใจมึนเลยเนี่ย
เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้
หมวดนี้คือหมวดเมนูขนมหวานมีอะไรบ้างถ้าใช่กระโดดกดเลย
ต้องใช่นะ
พร้อมเริ่ม ฝอยขัดหม้ออส่วน
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นหอยอันนั้นหอย
หมอนทอง อ่า เค้กส้ม
ไปโอ้โห เค้กส้มอะไรหมดหรือเปล่า
เฮ้ยขนมไทยนี่หว่า
ไม่ไม่เมนูขนมหวานเฉยๆคุณกดคุณกดคำว่าอะไรนะ
เค้กส้ม
เค้กส้ม
เค้กส้มกรรมการว่าไงครับ ถูกต้อง เค้กส้มคือขนมหวาน
แก คุณกดทำไม
ทำไมอ่ะ
คุณทำอย่างนี้เหมือนขยี้ใจผม
กดเพื่อตอบ
รักเขาทำไมใช้เขาไปส่งผักถามจริงรักเขาทำไมใช้เขาไปส่งผักถามจริง ทำไมไม่เขาอยู่บ้านดูดี
จะได้ทำงานช่วยกัน
อ๋อ อ่ะทีมนี้คุณแจ๊ดคุณกดได้คุณไล่คนหนึ่งจากฝั่งนู้นไปอยู่เคาน์เตอร์บาร์ได้คุณจะไล่ใคร
โอ้โห
ผมให้เกียรติ หัวหน้าทีมดีกว่า
เอาแล้วส่งให้อีกแล้วครับหัวหน้าทีมเอาใคร
เอาผู้หญิงออกไปซะแล้วเหลือนี้มันจะได้เสมอภาคกันเดี๋ยวจะหาว่าเรามาโอ้โหลุมผู้หญิงไม่ได้
เดี๋ยวหาว่าลุมนะผมเชื่อลูกทีมผม
ครับ
ให้พี่แพทไปพักก่อนดีกว่า
อ้าวพี่แพทเชิญเขาเอาหัวหน้าทีมออกแล้วไอ้พวกเราอย่ายอม
ไม่ไหวจริง
เราเปลี่ยนแล้วนะ
นั่งตรงนั้นน่ะน้องไม่ถนัดเลยงานประจำของน้องปกติจะนั่งอย่างนี้ค่ะ น้องรู้สึกดีเลยค่ะ
แต่น้องหาเวลาไปแว็กหน่อยนะขนเพียบเลยนะเรา
ไม่ใช่
โอ้เล่นเกมเลยค่ะ
แกเริ่มเกมเลยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนหมวดใหม่หมวดผลิตภัณฑ์ซักผ้าผลิตภัณฑ์ซักผ้ามีอะไรบ้างพร้อมนะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าพร้อมแล้วเริ่มไดเกียว
ไดเกียวไม่ได้
ซีมา
ไม่ใช่กูใช้อยู่
โทนาฟ
ไม่ใช่
คาลามาย เอสกิโม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอเซน
เออไปก่อนเออ
เฮ้ยเรา
ได้เราได้เอเซนครับผ้านุ่มปรับผ้านุ่มเอเซน
เอเซน
ปรับผ้านุ่มเอเซน
ได้ได้ได้กรรมการว่าไงใช้เปล่า
มันซักผ้า
ผ้านุ่ม
ถูกต้อง
ผ้านุ่มเอเซน
เอาแล้ว ไล่ใครออก
ให้แจ็คไล่ อยากไล่มานานแล้ว
เอาใครครับคุณแจ็คครับ
ก่อนจะไล่นะแล้วก็ตบส่งด้วย
นี่ครับ
ให้โอกาสนั่นเลย
ตบใครคนนั้นออกแล้วกัน
อ่ะโอเค
ก้มลงเลยนะครับเป็นเกมครับก้ม
ลงเลยก้มลงเลยครับ
ก้มลง
ได้ได้ได้
ไม่รู้ว่าใคร
ปล่อยน้องปล่อยน้อง
ก้มลง
คือ แป๊บนึงกูก็มามาหลายครั้งกูไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ให้น้องเล่นให้น้องเล่น
แล้วมึงบอกให้พวกกูก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยนะให้ตบพอตบกูก็เดินออกไป
เรียกคนนั้น
ไม่รู้มึงเป็นกติกามึงว่ามึงติดก้าวร้าวไม่รู้มึงเป็นกติกามึงว่ามึงติดก้าวร้าว
มาแนวนี้
แต่เป็นกติกาเมื่อไหร่ถ้าบอกว่าเป็นกติกาก็จะทำโอเค
กติกานะเอาก้มไปก้มไปก้มไปจัดไอ้แจ็คแจ็คเอานี้ตีเลย
เอามือดีกว่า
เอามือเหรอ
ตลกไม่ได้ถึงตาย ตบคนนั้นออกนะเออ ไปอย่างมีศักดิ์ศรี
ไปแล้ว
ไปอย่างมีศักดิ์ศรี
อ่าคือต่อไปถ้าใครออกโดนตบ
เออเอาเลย
มีปัญหาหายกระตู
หูก็ตาย
กูรอตบมึง ไอ้หายกระตูเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเอาไปสองแง่งขิง
เฮ้ยอันนั้นตบแบบไม่มีเสียงไม่เอาต้องมีด้วย
อะไรนะ
ตบต้องตบให้มีเสียง
โอเค
แล้วตบนะแล้วตบตบแน่นด้วยนะมันตบแบบเต็มแรงมาเลยอะ
ไอ้หนู
ตบมันมีอะไรใจมึนเลยเนี่ย
เดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแจ๊ด
เลือดเหรอ
แจ๊ด
มืนมืน
แจ๊ดแจ๊ดล้มธรรมดาไม่ไรไม่เท่าไหร่มึงลูดทำไม
แจ๊ดเป็นไงบ้างคุยพี่บอลหน่อยเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ล้มไปไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ล้มไปไงไอ้แจ๊ดอยู่ในสายล้มไปไงบ่อยใจไหม
สติมายัง
ทำอะไรไม่ถูกวะ
มึนไปหมดเลยสมอง
ปกติคนถามตอบโต้ทำอะไรไม่ถูก
เตรียมตัว
ต่อนะครับเรามาต่อเลยหมวดต่อไปเราเปลี่ยน หมวดของที่เป็นยอดนิยมที่คู่รักมอบให้กันในวันวาเลนไทน์อะไรบ้างเตรียมตัว
โอเค
พร้อม เริ่ม ดอกไม้จันทร์ ช็อกโกแลตซีด
มึงจะเอาช็อกโกแลตซีด
ตุ๊กตายาง แหวนทิติมา
เดี๋ยวรถเฉียวโดน
รักยม น้ำหอม
เอ้ย
อ้าวได้น้ำหอมใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แจ็ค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 
แจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็ค
แจ็ค
แจ็คนี่ขนาดมึงยืนเต้นไกลๆนี่ขี้ใครยังชัดเลยนะนี่ขนาดมึงยืนเต้นไกลๆนี่ขี้ใครยังชัดเลยนะ ไอ้มันดำจริง
เห็นชัดเลย
เห็นนะ
เอ้าขี้ใครไม่ใช่ขี้กูนี่
อุ้ย
นั่งทำไมมึงอยู่ฝั่งนู้น ไปอยู่ฝั่งนู้น
สีเลยกูโดนแล้วนะ กูว่าเก่งรอแล้ว
เอาคุณจะไล่ใครคุณจะไล่ใครออก
แจ็คไป
เอาคุณไล่แจ็คไป
ตบนะ ตบตบตบ
อ่ะก้มมาให้มันให้มันเลือก
ตบแรงด้วยคุณตบพี่บอลแรงด้วยอ่ะทำไม
ถือกันไม่ถือกัน
แล้วตบอย่างเงี้ยระวังลื่นล่ะ
ไอพี่
ไม่เล่นด้วย
เหลือหลายคนเลยเดี๋ยวพี่ตั๊กมาเดี๋ยวพี่ตั๊กมา
ทำไมอ่ะทำไมตั๊กมา
แหมของเออของของคุ้นเคยมึงไปยิ้มหัวเราะของคุ้นเคยมึงไปยิ้มหัวเราะ
เรื่องจริงด้วย
เอาแล้วนะตอนนี้คุณเหลือสองคนเท่านั้นนะครับ
สู้สู้อยู่
ต่อไปครับเป็นหมวดใหม่ของเราครับหมวดชื่อภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์ไทยเท่านั้นนะครับพร้อม เตรียมตัวนะครับ เริ่มยายตัวร้ายกับนายเหม็นเปรี้ยว
ว้ายพี่นุ้ยเล่นไหมไม่สนุกจัง
พี่ไม่พูดนายเหม็นเปรี้ยวเขายึกยักกันดิ
ตกใจจนเหม็นเปรี้ยวไปเลย
ไม่พูดเหม็นเปรี้ยวเขายึกยักอยู่
ควักหัวใจยายเบอร์ตอง สามก๊ก
เฮ้ยใช่กดดิ
ภาพยนตร์ไทยเนี่ยภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ไทย
ภาพยนตร์ไทย
ภาพยนตร์ไทย
จริงๆจริงๆคุณเป็นคนกดใช่ป่ะ
ใช่
คุณเป็นคนกดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ไม่โดนเลือกนะต้องโดนในประเทศตัวเองไปเลยครับคุณอ่ะ
เอาไปเลยเหรอ
สามก๊กมีไหมไม่มี
หัวไม่เจ็บ
เป็นหนังจีน
ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดน
ไม่ต้องโดน
เหลือจานคนเดียว
เหลือจานคนเดียว
เหลือจานคนเดียวแล้ว
ว้าว
ภาพยนตร์ไทยผ่านไปแล้วนะเราเปลี่ยนหมวดใหม่นะครับต่อไปเป็นหมวดยานพาหนะนะฮะ ยานพาหนะครับมีอะไรบ้าง พร้อมนะฮะเริ่มกันเลย เรือรักกระดาษ ม้านิลมังกร รถบังคับ รถเมล์คันหนึ่งนิด พรหมวิเศษ ม้าหมุน รถถัง เรือดำน้ำ หมดแล้วไอ้ หมดแล้วไอ้
อันไหนอ่ะยานพาหนะไหนอ่ะผมไม่
กดดิ
เฮ้ยรถถังนี่ไง รถถังก็ยานพาหนะเรือดำน้ำก็ยานพาหนะ
คุณกดอันสุดท้ายนะครับคุณนุ้ยครับที่เรือดำน้ำกรรมการว่าไงครับเรือดำน้ำ
ยานพาหนะ
ถูกต้องครับ
ขึ้นได้ อะไรขึ้นได้ก็ยานพาหนะ
ได้ดิเรือดำน้ำไง
ผมไม่ใช่ผมอาลาดินใช่ไหม
คุณตอบถูกคุณสามารถที่จะเลือกคนไหนออกไปที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลยครับคุณนุ้ยครับ เลือกแบบเดิมฮะ แบบเดิมที่เขาทำกับฝั่งเรา
ก้มหัว
มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็ติด
เอาใจหน่อยเอาใจหน่อย
ตั้งไหลลงตรงนั่งแล้วมา
ร้องเพลงพี่ได้ด้วยขอบคุณมาก
กราบหลวงพ่อเงิน
เพลงเลย
วัดบางคา
เฮ้ย ได้ถ้าได้อีกเรื่องเพลงแจ๋วเลย
โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันเจอรักเธอ
โปรโมททำไมไม่ใช่เพลงกู โปรโมททำไมไม่ใช่เพลงกู ไป
ไปๆเรามาต่อกันนะครับหมวดต่อไป
ไปเดี๋ยวดีๆพี่วิลลี่นี่คือสู้ให้สุดเลยเหรอ
สู้ให้หมดจนหมดโซฟา
มาพี่หอยมาลุมลุมเลย
ต่อไปเป็นหมวดกีฬาโอลิมปิกครับ
สู้สู้
สู้สู้ๆกีฬาโอลิมปิกมีอะไรบ้างพร้อมแล้ว เริ่ม วิ่งเปี้ยว คาราโอเกะ เปตอง แอโรบิก
ทำไมไม่จักรยาน
ขี่ม้าก
ด มีโปโลไง มีโปโลโปโลมี
ใครกดอ่ะใครกด
พี่หอย
หอยกดขี่ม้า
โปโลไง
กรรมการใช้เบา
โปโล
จบเกม